สวัสดีครับเพื่อนๆเพื่อนช่างวิทย์ เลิงนกทานะครับ ทุกคนครับ ช่างวิทย์ เลิงนกทาก็ได้ตอนนี้มาแกะให้เพื่อนดูครับ จริงๆก็จะแกะซ่อมนั่นแหละนะ แต่ว่าก็ แกะดูเล่น ผมเป็นคนแกะซ่อมเพื่อนๆก็ดูอะไรเงี้ยนะ <laughs> อินเวอร์เตอร์นี่ครับ มันเป็นรุ่นเป็น SUOER นะครับ SDB 1000A นะเพื่อนนะ สวยเหมือนกันนะพูดถึงเนาะมาดูข้างในกันนะครับ ตัวนี้ใช้งานไม่ได้แล้วนะครับ ลูกค้า ใช้งานผิดพลาดไป โอ้ตัวนี้ต้องต่อใหม่ลูกค้าด้วยนี่เนาะ ใช้ท่อหดมาหดดีๆอยู่ตัวนี้ เนาะพูดถึงนะครับเดี๋ยวผมแกะหลักนะครับเห็นไหมผมก็ต่อเป็นเทปพันสายอะไรพวกนี้ก็อาจจะ จริงๆก็ดีอยู่หรอกนะเดี๋ยวแต่ว่าจะต้องดำเนินการแก้ไขอยู่ มันดีอยู่แต่ก็ มันต้องแก้ ว่ากันไปครับไปดูข้างในกันครับ โอ้เปิดฝา ออกมาเจอแบบนี้เลยนี่ครับ นะครับโอ้หน้าจอนะเนี่ยตัวนี้เป็นหน้าจอนะครับ มีหรือไม่มีหน้าจอเครื่องยังทำงานได้นะครับแต่ถ้ามีหน้าจอมันจะสวยงามขึ้นพูดถึง โอ้ข้างในเป็นแบบนี้นะครับ โอ้ ผมคงจะต้องแกะต่อไปนั่นเพื่อน ในการซ่อมอินเวอร์เตอร์เนี่ยแกะออกมาแค่นี้มันจะไม่สามารถที่จะเปลี่ยนอะไรหรือทำอะไรได้ นะครับต้องดำเนินการแกะออกไปอีกนะครับ เอาด้านนี้ออกนะครับก็จะได้เจอแผ่นลายวงจรออกมานะครับเพื่อนๆครับ นี่โอ้นี่ครับ โอ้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  แกะออกมาขนาดนี้ครับมาดูหน่อยนะครับเพื่อนๆเนี่ยครับเห็นไหม มันถึงจะสามารถที่จะดูแล้วก็มาเช็คพวกอะไรอะไรต่างๆนั้นได้นะครับ ตรงบอร์ดนี้นะครับ เป็นเวอร์ชั่น 4.1 นะครับ SDB 1000A 2A นะครับปี 2001 นะครับเพื่อนๆโอ้ปีนี้ก็ปี 2022 แล้วนะพูดถึงเนาะนะครับ โอ้หลายปีเหมือนกันนะเนี่ย นะครับ ก็ประกอบไปด้วย MOSFET นะครับ MOSFET 4 ตัวทางด้านในส่วนของไฟ 12 โวลต์เข้ามาครับ ในส่วนของไฟออกนั้นก็ 4 ตัวอยู่แล้วพูดถึงนะครับ ในส่วนของทางด้านนะครับไฟออกนะครับก่อนเลยนะครับถ่ายง่ายหน่อย IRF 830 นะครับทางด้านนี้นะครับ นี่ เดี๋ยวมาดูทางด้านไฟ 12 โวลต์เข้านะครับ นี่ก็คือทางด้านไฟ 12 โวลต์เข้ามานะครับ เบอร์ HY3506 นะครับเพื่อนๆนะครับอุปกรณ์ที่พบบ่อยนั้นเพื่อนที่เสียบ่อยนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของ MOSFET เสียทั้งหมดหรือว่าเสียบางตัวก็ว่ากันไปนะครับเพื่อนเพื่อนก็ต้องถอดแล้วก็เช็คดูนะครับ ถ้าเกิดว่าปล่อยไฟเข้ามาแล้วไม่มีไฟสูงเป็นไฟ DC ปรากฏใน C นี่เพื่อนๆก็ดำเนินการเช็คชุดนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่ามีไฟแล้วเนี่ยไฟไม่ออกก็ต้องมาเช็คในส่วนของท่านไฟออกเนี่ยครับ อุปกรณ์ที่เสียบ่อยก็จะเป็น MOSFET นะครับในส่วนของ IC พวกนี้ก็เสียได้นะครับแต่เสียไม่ค่อยบ่อยนะพูดถึงนะครับ ก็เป็นแบบนี้นะครับภายในของอินเวอร์เตอร์เครื่องนี้ เพื่อนก็วางแผนซ่อมต่อไปได้นะครับรูปแบบการซ่อมอินเวอร์เตอร์มีมากมายหลายอาการนะครับช่างวิทย์เรื่องทางดำเนินการให้เพื่อนได้ดูได้ชมในส่วนของยี่ห้อ SUOER นะครับ นี่ก็เป็นอีกเครื่องหนึ่งนะครับ ที่วงจรแบบนี้เพื่อนๆก็คุ้นเคยนะครับ ก็ดำเนินการไปในลักษณะเดียวกันกับการซ่อมอินเวอร์เตอร์ทั่วไปเลยครับ ในส่วนของสายนี้นะครับช่างวิทย์เลิงทาได้ใช้ท่อหดนะครับหด นะครับ เพราะตัวเดิมนั้น ใช้ในส่วนของเทปพันสายพันไว้นะครับ ก็รู้สึกว่าจะไม่ค่อยดีนะครับก็ดำเนินการใช้ท่อหดไว้แล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับ นี่ครับผมก็คงจะต้องดำเนินการค้นหาจุดเสียและต้องการซ่อมแซมต่อไปนะเพื่อนนะ ในส่วนนี้ วิเลิงทาได้ดำเนินการตรวจเช็คในวงจรนะครับเป็น MOSFET ก็ไม่เห็นตัวไหนจะช็อตหนัก แต่ก็ดันมาเจอในส่วนของไดโอดนะครับ ที่อยู่ในตำแหน่งนี้นะครับช็อตถึงกันเลยนะครับ ก็เลยได้ดำเนินการเปลี่ยนนะครับนี่ตัวเดิมนะครับนี่ก็คือตัวที่ใส่ใหม่นะครับ ในส่วนของทรานซิสเตอร์นี้ไม่เห็นนะครับไม่เห็นการเสียนะครับ ก็ดำเนินการเปลี่ยนในส่วนนี้ไปนะครับ นี่คือตัวเดิมนะครับเป็นไดโอดเบอร์ 1N4148 นั้นเพื่อน ตัวนี้ก็จะเป็นแบบที่ไม่มีขานะครับแบบนี้ไม่มีขา เพื่อนๆใช้แบบมีขาก็สามารถที่ใช้งานได้เอายกขึ้นมานี่ได้เลยนะครับ ได้เหมือนกันนะครับ ดู สายไม่แน่นอ่ะ โอ้นะครับ สวยเหมือนกันนะไฟนะครับ โอ้บอกโหลดด้วยนะเพื่อนบอกโหลดด้วยนะครับ บอกด้วยว่ากินไฟเท่าไหร่ยังไงเนี่ยเดี๋ยวดูนะ ต้องโหลดนี่นะเขาบอกด้วยนะ โอ้ตัวนี้กินน้อยไปไม่ขึ้นนะครับ เดี๋ยวเอาอะไรที่ กินไฟมากกว่าหลอดไฟ100 วัตต์ ลองมาทดสอบดูครับ ตรงโหลดนะครับ โอ้นี่ครับนะ รายการไป โอ้ได้การ ก็มีไฟออกนะครับใช้งานได้นะครับเพื่อนๆครับ ก็คงจะ ประกอบเข้าไปโดยการหมุนอีก4น็อตก็จบแล้วล่ะครับตัวนี้ ช่างวิทย์ เลิงนกทาคงต้องจากไปกันเพื่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับคลิปนี้พอแล้ว เห็นตัวเสียแล้วเป็นไดโอดเนาะถึงนะครับ ไปนะครับสวัสดีครับ
เขาท้าทาย ถ้าหลวงปู่พระพิราบมีความศักดิ์สิทธิ์จริง จงแสดงปาฏิหาริย์ให้เกิดศรัทธาแก่ผู้ศรัทธา ขอจากนี้ไปนี้500,000เขาจะไว้ถวายทองคำ30 บาทให้ปู่ ได้แน่นอน